ตั้งแต่สมัยนั้นน้อยน้อย บ่แม่นน้อยน้อยดอกพี่น้องตั้งแต่ แฟลชเหลื่อมตาแฟลชเหลื่อมตา
แสบตาบ่เนาะ มันเหลี่ยมตาปิดโลด
แม่น ตั้งแต่สมัยอยู่ ม. 3 ม.4เนาะ เป็นบ่าวส่ำน้อยกำลังห้าว ไปหายิงหนูหวา หายิงหนูอยู่นา น้าหมู่ มันเป็นโป่งแดงเดะ หม้องหั้น เขาเจ้าว่าตั้งแต่สมัย อั่น คอมมิวนิสต์แหม รู้จักคอมมิวนิสต์บ่ ตั้งแต่ อั่น เขาเจ้ารบกันกับรัฐบาลพู้นนะ มัน มีผีมีหยังจั่งซี้นะ คนรบกันถูกยิงกันตายในหั้นหลายหลาย มันก็เป็น มันบ่รู้ว่ามันเป็นดวงสมพงษ์อิหยังดอก มันไปก็ดาย ไปเลาะหนูรอบดึกกับหมู่ เพราะว่าไปนำกันสี่คนเนาะ เอารถโคเล็กไปนะ รถไถเดินตามแหมพี่น้อง ติดพ่วงลากไป ไปนำกันไปนอนคืนเดะ ไปนอนคืนไป ยิงหนู แต่ว่าเจ้าของได้เวรรอบดึกบัดทีนี้ เวรรอบดึก
เพลงนี้ยาว เอิ้นหนังเรื่องนี้ยาวปานใดน้อ เรื่องนี้ยาวบ่ เว้ายาวบ่
ก็บ่ยาวดอกมัน
เอาต่อ
บ่โดน เพราะว่าเจ้าของได้รอบดึกไปเลาะกลับมาแหมพี่น้อง ปืนยิงหนูออกไปแล้วล่ะแต่ว่าหั้นบ่ทันได้ยัดอยู่หม้องน่ายิงแหม ผมมายืนยัดอยู่ใต้ ร่มต้นพร้าว ยืนยัดปืนดีดีนะกับหมู่ว่าสิเข้านอนสิผลัดเวรกันแล้ว เพราะว่ามันใกล้สิแจ้งแล้วหนูใหญ่สิออกเดะ จู่จู่แหม ง่าพร้าวแหม มันสิอยู่ลักษณะคล้ายคล้ายกับว่า อิหยังเกาะ ง่าแห้งมันแหมเคยเห็นบ่ที่ว่ามันพา
อืมอืม
ดลงมากับต้นบักสีดาเนาะ
อืม
เคียไม้ เชื่อบ่เคียไม้นี่เกี่ยวเต็มเลย อั่น ต้นนั้นน่ะ ง่าพร้าวง่านั้น แบบ
บ่เป็นหยังเอามาโลด บ่เป็นหยัง
อิหยังนั่นให้ใส่เอฟเฟกต์บ่
เว้าต่อ
แบบ อยู่ซื่อซื่อน่ะคิดเบิ่งว่า
ติดก็ติดแล้ว
ง่าพร้าวแหม มันอยู่ลักษณะนี้แม่นบ่แบบมันเนื่องลงมาจั่งซี้แม่นบ่
เล่นเล่นบ่
โอ้ นี่มันเนื่องลงมาจั่งซี้ปึ๊บ นี่ เราก็บ่อยากสิเชื่อสายตาเดะ
ส่ำนี้ก็ได้ยินแล้ว
อยู่แบบยกขึ้นมาจั่งซี้แหมคือจั่งคนยกมือวืด ถิ้มตึ้มลงใส่ อั่น ต้นบักสีดาน่ะ โอ้ คิดเบิ่งว่าไปไสบ่เป็นกับหมู่ ได้ยินแต่ยืนมองหน้ากัน คำแรกที่เว้าออกจากปาก แม่มึงเอ๊ยด่าผี <laughs> ยืนอยู่ใต้ต้นพร้าวน่ะคำแรกที่เว้าแม่มึงเอ๊ย ด่าผีเนาะหลังจากนั้นก็พากันเข้า หม้องนอนสลับเวรกันจนฮอดเช้าเลย หลายเรื่องแต่สมัยเราไป หายิงหนูนี่
เรื่องเมื่อกี้จบแล้วเหรอ
ฮะ
จบแล้วบ่เรื่องเมื่อกี้
อั่นเหตุการณ์นี้น่ะจบไปแล้วมันเหตุการณ์ที่ไปนำกันมันหลาย
แม่นบ่ เออ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้
<laughs> เอามานั่งเอามานั่งดีดีมานั่ง
คุณโต้งจิตอ่อนไหวนะครับ
นำกันดีดีมันเห็นหน้าพี่น้องให้พี่น้องเห็นหน้าแหน่
คุณโต้งจิตอ่อนไหวได้เล่าถึงเหตุการณ์ ต้นมะพร้าวนะครับที่เขาไปทำอะไรนะครับ
ไปยิงหนูไปยิงหนู
ไปยิงหนู
ใช่ไหมครับ
อุ้ยเรื่องนี้นะแฮ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวคัก
นะครับไป 14 กุมภาวันวาเลนไทน์นะครับเขาไปไต้หนูนะครับตอนนี้คุณโต้งจิตอ่อนไหวได้เล่าถึงเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะเชิญคุณ เจนยันแม่นะครับ
โอ๊ยบ่อันนี้เรื่องนี้ถ้าบ่เชื่ออย่าลบหลู่เดะ
พี่ละมุนว่าย่านว่าซั่น
เอาผีโรงเรียนผีโรงเรียน
โอ้ยอยากหัว
ฮะผีโรงเรียน
ผีโรงเรียนผีโรงเรียน
เรื่องบ่เรื่องนี้น่ะมันแฮ่งเป็นเรื่องที่แบบใกล้ตัวแบบ ไปยิงหนูหม้องเดียวกันเนี่ยแต่ว่าอันนี้บ่ได้นอนคืนไหม
ท่านผู้ชมครับตอนนี้คุณโต้งจิตอ่อนไหวนะครับ
ว่าเอามาใส่นี่ไป
กำลังจะเล่าในเรื่องของเรื่องอะไรครับท่าน
มานั่งเว้าถามนำกันดี ฮะ
กำลังจะเล่าเรื่องอะไรครับ
มันบ่แม่นเรื่องหรอกมันเป็นเรื่องประสบการณ์เรื่องประสบการณ์ที่เจ้าของเคยไปพ้อมาซื่อ
ประสบการณ์เรื่องผี
แบบ ไป เนี่ยรอบนี้ก็คือกันเหตุการณ์นี้น่ะ เหตุการณ์นี้น่ะ แบบยิงหนูกลับมาประมาณช่วงตีหนึ่งเนาะ ไร่แบบเขาเจ้า อั่น ทางที่เข้าไปไร่ อั่น นาน้าหมู่เรานั่นแหมมันแบบ เป็นทางสี่แยกมันสิมีต้นบักม่วงเก่าต้นบักม่วงนี่ตั้งแต่โดนแล้วเดะ ต้นบักม่วงน้อยเนาะพากันแบบกลับมานะอยากกินส้มเลยคุยกันกับหมู่เราดึกเอาบักม่วงต้นนี้ไปกินส้มยามมื้อเช้าเรือนบักนี้เนาะว่าซั้นว่าคุยกันอย่างดี พอแต่ เลิกยิงหนูกลับคืนมาก็ พากันไปนั่งโอ้บ่แม่นนั่ง อั่น ขี่รถกลับมามาฮอดต้นบักม่วงพากันดึกดึกเอาดึก สิ่งที่บ่น่าเชื่อ เชื่อบ่ว่าเราพ้อหยังระหว่างทางที่มา
พ้อหยังล่ะ
ว่าอย่างไร
หมู่บักนั้นน่ะ ขี่รถมาผู้เดียว เราเห็นเป็นผู้หญิงนั่งซ้อนท้ายกับหมอมา
เห็นเลยบ่เห็นเป็นโตเลย
เห็น เป็นคนเลยนี่นั่งมาแต่ว่าระหว่าง
บ่
มาฮอดหม้องดอนปู่ตาหมอพ้องูเนาะ
เสียงหายติโอ้หรือโตปิด
แบบ
เป้ว่าเสียงหายโดนลิขสิทธิ์ติว่าซั่น
งู
ฟังดู ฮะ
เสียง แบบ
ทักทายพี่ปูเกียเทศเสียงตกใจเสียงคือเบาว่าซั่นว่า ฮอดไสฮอดไส
ไอ้นั่นแหมมาฮอดดอนปู่ตาหมอพ้องู
ราชการฟังมันได้ยินบ่
งู
เปิดเสียงบ่
เออเปิดเสียง
ขณะนี้นะครับ
นี่
เกิดเหตุขัดข้องนิดหน่อยนะครับตอนนี้เราจะเรียกคุณเจนยันแม่นะครับเข้ามา
แบบ
ครับ
ฟัง
คุณโต้
สิฟังบ่สิฟังบ่
งจิตอ่อนไหวพร้อมที่จะเล่าต่อนะครับ
บ่
จิตอ่อนไหว บ่ได้ยินว่าซั่นเบามากว่าซั่นตัว
เอาเข้ามาใกล้เอาเข้ามาใกล้
บ่แม่นติดบ่
โอ้ยบ่ติดนี่เด้
เอ้าได้ยินอยู่เดะล่ะ
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินอยู่เดะเนาะพี่น้องเนาะเอาต่อ
เออ อันบ่พอเออเบาลงเบาลง
เบาเสียงเลยนี่
ดังแล้วว่าซั่นว่าดังแล้วเอาลง
พอแต่บ่พอแต่หมู่เราขี่รถมาฮอดดอนปู่ตาน่ะหมู่เราบักที่มันขี่ผู้เดียว
โอ๊ยบ่ตอนหมู่ขี่มอไซค์มาแหม
อืม
ไม่เป็นไร
<laughs> สิฟังบ่เดี๋ยวนี้
เอา เอา
เออฮอด
คุณโต้งจิตอ่อนไหวเริ่มโมโหนะครับ
แบบบ่มาฮอดดอนปู่ตาแบบขี่รถมาแหมงูแหม
เอองู
เลื้อยเลื้อยผ่านหน้ารถหมอหมอ
งูตัดหน้ารถ
เออหมอเลยยกตีนขึ้นพอแต่เข้าในหมู่บ้านน่ะหมอเลยชะลอถามว่า
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ
เมื่อกี้น่ะเห็นงูบ่
นี่
เราเลยว่าบ่เห็นกับหมู่มันเลยแวะไปส่งอั่น
ว่า
ไอ้หมู่อีกคนหนึ่งที่ขี่รถนำเราอะเนาะ
อืม
อั่นมื้อนั้นน่ะบ่มีหยังมีแต่เราเห็นผู้เดียวส่ำนั้นน่ะแต่
อืม
มื้อต่อมาบัดทีนี้มื้อเช้าถัดมาน่ะ มันนัดกันว่าสิไปกินบักม่วงเรือนแก่ก็เลยไปกินหมอเลยเว้าให้ฟังว่าเมื่อคืนเนี่ย ยายแก่น่ะฝันว่าพ้อ
อืม
หมาดำ
บอกเองย่านเองนี่แหละ
พ่อหมาดำ
พ้อหมาดำ
อืม
ฝันพ้อหมาดำแหมแบบมาอิหยังนี่แหละ
บอกเองย่านเองเด้อ
แล้วก็ ตัวแก่น่ะถูกผีอำ
เป็นผีอำ
แม่น
อยู่ไสอำอยู่เรือนหรืออำอยู่ทุ่งนา
ผีตัวที่มาอำน่ะว่ามาแต่อั่นหม้องที่หมู่เราไปเก็บบักม่วงอะแหม
อืม
มาแต่หม้องหั้นว่าซั้นมานำ ก็บ่รู้ว่ามานำเพราะอิหยังอะแหม บ่รู้ว่าไปเฮ็ดอิหยังผิดให้แกนะ
อืม
อืม
แต่ผีตัวนั้นตามบ่ซุมื้อหรือหายไปเลย
เซาแล้วเซาแล้ว เพราะว่ามันก็โดนปีแล้วเดะ เอฟเฟกต์กูนี่เป็นตาย้านมาก
หมดแล้วล่ะครับคุณโต้งจิตอ่อนไหวนะครับเดี๋ยวเรารอเอาไปเล่าวันหลังเนาะ
บ่เบิดเรื่อง ผีของเรา อืม
เราจัดรายการผีกันเลยนะครับจากรายการอาหารนะครับ
แต่พี่น้องว่าจั่งใดแหน่พี่น้องว่าจั่งใดแหน่นี่
โอ้พี่น้องก็เว้าเสียงซาวแหมว่าซั่นชะมดว่า
ว่าจั่งใด
เป้ว่าเร็วๆเราต่อกำลังได้ฟีล
โอ๊ยหลายหลาย
พี่แซนดี้เสียงโน๊ตเป็นตาย้านกว่า
นี่เรื่องเปรตนี่
พี่ละมุนเสียงมาแล้วตื่นเต้นถ้าบ่มีดนตรีบ่รู้เลยว่าเว้าเรื่องผีเป้ว่า
บ่นี่เรื่องเปรตนี่อีกหนึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องหมู่เราคนที่อั่นเราผิดกันทุกมื้อนี้แหม
ชะมดว่าย้านแต่เสียงซาวประกอบเนี่ยล่ะเล่าเรื่องบ่ปานใดว่าซั่น
<laughs> บ่นี่เรื่องนี้คือกันหมอ
ครูโต้งจิตอ่อนไหว
เว้าให้เราฟังเอาเงียบๆๆฟัง
<laughs> คุณโต้งเริ่มโมโหนะครับ
เงียบเด้อ ไอ้เรื่องนี้น่ะ เกิดขึ้นในวัดเดะเรื่องเป็นเปรตแม่นแบบเณรน้อยเนาะสมัยเขาเจ้าเป็นเณรน้อยเขาเจ้าเว้าให้ฟังเดะเป็นประสบการณ์เขาเจ้าเขาเจ้ามาเว้าต่อให้ฟังนะ
อืม
ว่า เณรน้อยเขาจะ
เน็ตก็ดีดีนะครับ
อืม อย่าเว้าอย่าเว้ามันสิขาด เออ มันเณรน้อยเนาะแนวบวชใหม่หิวข้าว
อืมเณรน้อยหิวข้าว
เด็ก เคยเป็นบ่บวชใหม่ใหม่แล้วหิวข้าวก็ชวนกันไปเก็บผักบุ้ง
เคยมันบ่ทันลึงเด้
เออ บวชแล้วเนาะเขาเจ้าชวนกันไปเก็บผักบุ้งดึกดึกลี้หลวงพ่อไปนะกูสิบอกให้
เราจะไป
ลี้หลวงพ่อไปเนาะ
เสียงบ่
เขาเจ้า หิวข้าวได้เทียนผู้ละเล่มเณรน้อยห้าองค์เนาะ แต่สมัยแต่กี้เขาเจ้าเนาะ ไปเก็บผักบุ้งอยู่หลังวัดมันเป็นเขาเจ้าเอิ้นว่าเป็นบ่อทราย
ย้านพี่น้องหนีเบิดแล้วเป็นย้าน
มันเป็นบ่อทรายก็ผู้ใดอยากได้ทรายก็ไปจ่ายเงินบ้านทีหลังที่เป็นบ่อทราย บัดทีนี้มันผักบุ้งมันก็ขึ้นนำบ่อทรายอยู่แล้วแม่น
บ่ใช่
บัดทีนี้ ระหว่างที่เก็บไปน่ะ ต่างคนก็ต่างเก็บเดะผู้ใดสิเก็บได้น้อยได้หลายก็ช่างเพราะว่าสิไปต้มใส่มาม่าไงนี่เก็บผักบุ้งไปสิไปต้มใส่มาม่า มันมีอยู่ผู้หนึ่งไต้เทียนเก็บไปเก็บไปเก็บไปไต้ไปว่าซั้น ไปพ้อ คิดว่าต้นไม้ว่าซั้นเห็นขาวขาวที่แรกว่ามันต้นไม้ต้นไม้หยังคือขาวคือหยังคนทาแป้งแท้ว่าซั้นว่า หมอว่านะมันต้นอิหยังคือแปลกแปลกว่าซั้นว่า เล่มเทียนน่ะไล่ขึ้นไล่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 แหงนเบิ่งเปรตว่าซั้นตัวบักใหญ่เนาะ
บ่
เออแกว่าเดะ เป็นเปรตยืนแบบ คือจั่งในหนังว่าซั้นแกเว้าให้ฟังแบบหน้าตาคล้ายคล้ายแบบคือในหนังเป๊ะทุกอย่างว่าซั้นว่า ผักบุ้งอยู่ในมือน่ะต่างคนต่าง
สงสัยมันเป็นนำหนังเสียงผู้เบา
แล่นเลยมันเป็นหนังเกี่ยวกับว่า เดี๋ยวหน้าคนโยกสังเกตเบิ่งว่าเวลาหมอโยก
เป้ บ่จุดธูปก่อนเล่าแน่ๆเลยเป้ว่า <laughs> ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมอย่าโทษโพยโทษพายนะครับ เดี๋ยวคุณโต้งจิตอ่อนไหวจะรำคาญนะครับ
แบบเขาเจ้ามาก็สิ พากันพาย ผักบุ้งถือเทียนออกมาแล่นหนีเนาะศาลากับหมู่คนน่ะ บ่มีผู้ใด ผู้ใดกล้าเปิดผ้าห่มผู้ใดกล้าเปิดอิหยังออกมาเหี่ยวแรง ย้าน แกก็บ่ แกบอกเป็นหยังคักว่าซั้นว่า ยืนขนาดว่าเทิงศาลาน่ะเณรน้อยบวชใหม่ไป ในวัดทักทาย ไปกลางเสา ศาลาเลยเขาเจ้า แต่ว่าก็มาแค่เที่ยเดียวเดะก็บ่ได้อิหยังมากมายหั้นนะ
เบิดแล้วเนาะ จบแล้วใช่ไหมครับรอเอาไว้เล่าพรุ่งนี้นะครับ
เอาคันสิเว้ามื้อหลังก็ได้คันมื้อนี้บ่ฟังเบิดพี่น้องนี่เป็นจั่งใดม่วนบ่ถามพี่น้องเบิ่งกัน
วันหลังเราจะมาจัดรายการผีเลยนะครับ
โอ้
พี่น้องว่าจั่งใดพี่น้อง
เสียงเบาว่าซั่นว่าบ่ได้จุดธูปว่าซั่นว่า
ผมบ่แม่นวิญญาณเดะพี่น้องเอ้ยผมสิไปจุดธูปบอก
ปิดแล้ว ตอนนี้นะครับการสตรีมนะครับเริ่มบอกว่าช้านะครับ
มันหลายหลายเรื่อง เพราะว่าหน้ายิงหนูนี่มัน
ทางนี้บ่ได้
บ่ได้ยิน
เทิง
อืม
เทิงแบบ
เป็นนำหยังน้อบัดนี้เนาะ
เทิงผีแบบหน้ายิงหนูหน้าเกี่ยวข้าวน่ะหน้าหนาวเนี่ยเขาเจ้าว่าเรื่องลี้ลับน่ะมักจะพ้อหลายแต่ว่ากับมื้อหลัง
ตอนนี้นะครับ คุณโต้งจิตอ่อนไหวเริ่มลายมั่วนะครับ
เอาไว้มื้อหลังมื้ออื่นมื้ออื่น สัญญาพี่น้อง
เริ่มลายมั่ว
สัญญาพี่น้องมื้ออื่นเดี๋ยวสิมาเว้าประสบการณ์ให้ฟังมีหลายเรื่องมีหลายเรื่อง
วันพรุ่งนี้นะครับ คุณโต้งจะมาเล่าให้ฟังนะครับ พี่น้อง
มีฮอดเสียงระนาดไทยพู้น
เดี๋ยวเรา เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พี่น้องเนาะตอนนี้น้องมาแล้วนะครับ มันเสียงดังรบกวนน้องนะครับ
อิหยัง
พรุ่งนี้เราจะมาจัดรายการผีนะครับ
อ่านเบิ่งก่อน
กับคุณโต้ง จิตอ่อนไหวนะครับ และคุณริวโอ้และคุณเจนยานแม่นะครับ
ไสๆเอาเบิ่งหน้าคุณเจียนย้านแม่แหน่นั่นหน้า
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับ
เห็นไหม นี่หน้าคุณเจียนย้านแม่
รอดูคลิปต่อไปครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
อิหยังอีก